ครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็กำลังประกอบ ชุดหลอดไฟนะครับส่องสว่างนะครับ อันนี้ก็น้องกิจจะเอามาติดไว้นะครับ ที่หน้าร้านกาแฟกกอกนะครับบริเวณ นะครับริมถนนนะครับฝั่ง เสาไฟฟ้านะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับ เพื่อส่องสว่างยาม กลางคืนนะครับ เวลาเขาขับรถลงมา ตรงนี้นะครับก็ จะได้ปลอดภัยนะครับตัวนี้คือเสาไฟที่จะติด นะครับก็ ส่องสว่างบริเวณ นะครับตรงทางลงนะครับผม นี่ก็กำลังจะประกอบนะครับ นี่นะครับประกอบ ก็วันนี้ก็น่าจะติดตั้งตัวหลอดเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสายไฟนี้ก็ดูช่างก่อนว่า จะสามารถจำได้เลยไหมครับหรือต้องรอก่อนนะครับผม นะครับก็อันนี้เป็นชุดหลอดไฟนะครับ สามารถปรับหมุนได้นะครับ ตามทิศทางต้องการให้ส่องสว่างไปนะครับ นี่นะครับช่างก็ติดตั้งให้นะครับวันนี้ ครับ ความสะดวกสบายตามคำสัญญานะครับที่จะติดหลอดไฟให้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าติดตรงไหนนะครับ ตรงบริเวณที่จะติดก็คือหลัก ตรงเสาไฟฟ้านี้นะครับ โดยใช้ไฟนะครับกับร้านกาแฟกกอกนะครับผม นี่นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่องสว่างลงมาบริเวณ ตรงทางเข้านะครับ รัศมีก็น่าจะได้หลายเมตรนะครับไฟ อันนี้ก็หลายวัตต์อยู่นะครับความสว่างหลายวัตต์อยู่นะครับ หลายวัตต์อยู่ นะครับผม ไฟตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายคลิปหน้าให้ชมนะครับ หลังจากมีการติดตั้งเสร็จนะครับผม ก็ฝากติดตามช่องกาแฟกกอกช่องคุกกี้กาแฟกกอกด้วยนะครับสวัสดีครับ